เงินช่วยอ้อยสดส่ง สอน. ส่วนกลางแล้ว รอสำนักงบส่ง ธ.ก.ส. โอนเงิน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 การติดตาม Subscribe คือกำลังใจ bao chon นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานน้ำตาลในปีการผลิต 2563/64 นะครับ ที่เดดไลน์ทาง สอน. ส่วนกลางนะครับ ให้เวลาโรงงานน้ำตาลและ สบน. ประจำโรงงานน้ำตาลนะครับ ให้ส่งเอกสารภายในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ ก็สิ้นสุดเดดไลน์ต่างๆ นะครับ เอกสารต่างๆ ไฟล์ข้อมูลต่างๆ นะครับ ข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรนะครับ แต่ละโรงงานนะครับ แต่ละท่านก็ส่งเข้าสู่ส่วนกลางเรียบร้อยนะครับ สบน. ส่วนกลางเรียบร้อยนะครับ สบน. รวบรวมส่ง สอน. นะครับ หลังจากนี้นะครับ ก็รอสำนักงบประมาณนะครับ ส่งสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังนะครับ เพื่อไปทำเป็นรายจ่ายต่างๆ นะครับ ทำเป็นงบประมาณออกมานะครับ เป็นจำนวนตัวเงินนะครับ แล้วส่งให้ ธ.ก.ส. นะครับ เพื่อให้ ธ.ก.ส. นั้นโอนเข้าบัญชีโดยตรงของพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นบัญชี ธ.ก.ส. นะครับ ที่ส่งตามข้อมูลนะครับ ดังนั้นจากนี้ก็รอสำนักงบประมาณนะครับ ว่าจะทำงานรวดเร็วขนาดไหนนะครับ ซึ่งก็ยังต้องรออีกนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยของเราก็ยังต้องรออีกนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็รอมาเนิ่นนานก็รออีกสักนิดนะครับ ตอนนี้ พ.ร.ก. กู้เงินของรัฐบาลก็ยังถกเถียงกันไม่แล้วเสร็จนะครับ สำหรับ พ.ร.ก. กู้เงินในปีนี้นะครับ ก็รอดูสถานการณ์ต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ธ.ก.ส. จะโอนจ่ายให้ได้ในวันไหนนะครับ แล้ว bao chon ก็จะนำคลิปมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเดินมาถึงช่วงระยะปลายทางแล้วนะครับ สำหรับเงินช่วยอ้อยสดของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานน้ำตาล ที่ทาง สอน. ขอไปนะครับ ให้กระทรวงอุตสาหกรรมขอ ครม. อนุมัตินะครับ 120 บาทต่อตันอ้อยนั้นนะครับ ซึ่งผ่าน ครม. มาแล้วนะครับ ดังนั้นรวบรวมเอกสารต่างๆ นะครับ ก็เรียบร้อยทั้งโรงงานน้ำตาลและ สบน. ประจำโรงงานน้ำตาลนะครับ ก็รวบรวมเอกสารของพี่น้องชาวไร่อ้อย ข้อมูลต่างๆ นะครับ ก็ส่งไฟล์เข้า สบน. ส่วนกลางนะครับ สบน. ก็ส่ง สอน. นะครับ เป็นที่เรียบร้อย ดังนั้น สอน. ก็จะ ส่งสำนักงบประมาณนะครับสำนักงบประมาณไปทำเป็นงบประมาณออกมาให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับ หากมีท่านไหนที่ตกหล่นนะครับ ก็หมดทางที่จะแก้ไขแล้วนะครับ หากตกหล่น ก็อาจจะชวดเงินตรงนี้ได้นะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับ ที่ตกหล่นหรือเสียหายขาดไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็รอที่จะรับเงิน ก็คาดการณ์ไว้ในปลายเดือนนี้นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ ปลายเดือนมิถุนายนนะครับ ก็น่าจะได้หรือไม่ก็ต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็อยู่ที่สำนักงบประมาณนะครับ ว่าทำงานได้อย่างรวดเร็วขนาดไหนนะครับทำงานให้เราเร็วขนาดไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้สำนักงบประมาณก็มีเรื่องมากมายนะครับในการทำนะครับ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็อดใจรอนิดนึงนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับ ซึ่งเงินในส่วนนี้ก็ไม่หายไปไหนนะครับ กลับคืนมาสู่พี่น้องชาวไร่อ้อยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเงิน 120 บาทนะครับ ก็ให้อุ่นใจได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของสำนักงบประมาณไปทำเป็นงบประมาณนะครับ มาให้ธกสโอนจ่ายนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะได้รับนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝาก พอแค่นี้นะครับ ความคืบหน้าเป็นอย่างไร เดี๋ยวทำคลิปให้อีกครั้งนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ